สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้อ่ามีเงินมีรายรับมีรายได้ดีขึ้นมีเซนส์สัญชาตญาณในการที่จะทำอย่างไรจึงจะเกิดรายได้ด้วยนะครับแต่ว่าบางเรื่องอาจจะยังคลุมเครือ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์มีอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสามเหรียญ การเงินและการงานนะครับวันนี้ชาววันอาทิตย์เด่นในเรื่องของรายได้ นอกเหนือจากเงินเดือนที่ท่านได้รับอยู่แล้วท่านยังมีโอกาสที่จะได้ เงินเข้ามาแบบ พรุกๆแบบลงทุนน้อยแต่ว่ามีโอกาสที่ดีและนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณในการที่ชาววันอาทิตย์จะมีไม่เหมือนคนอื่นเขา รู้ด้วยตัวเองหรือว่ามีเสียงกระซิบอะไรเข้ามา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีรายได้มีเงิน งานก็จะเน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์วันนี้จะเด่นนะครับคือทำงานน้อยๆเล็กๆอนนุนนี้นั่นต่างๆแต่ว่ามีเงินเข้ามาตลอดนะครับมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นเด็กถือถ้วยอ่าบรรยากาศดีมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมกันจำนวนมากมีความสุขมีความตื่นเต้นเข้าใจซึ่งกันและกันลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มกันเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาว วันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นก้าวไม้เท้างานเยอะนะครับวันนี้ งานฟรีแลนซ์ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยคือมีงานหลักทำอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีงานเข้ามาตลอดนะครับรับงานจัดสรรบริหารจัดการดูแลดีๆเพราะว่าถ้าเผื่อว่ารับงานมากเกินไปก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนทำงานมาก อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อคิดโชคลาภ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นห้าถ้วยนะครับอ่ะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับความรักนะครับถือว่าเป็นแนวทางแนวทางของชาววันอาทิตย์นะครับเพราะว่าโชคลาภโอกาสมีนะครับมีรายรับเข้ามาตลอดอยู่แล้วทีนี้เพิ่มเติมมาว่าส่วนที่อาจจะเป็นปัญหาคือความรักไม่ลงตัวตั้งเป้าหมายตั้งความหวังเกี่ยวกับความรักไว้สูงๆแต่ว่าผลลัพธ์วันนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อาทิตย์ครับวันนี้การงานเยอะนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ว่างานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดนะครับอ่าเป็นการที่อ่าสร้างงานสร้างอาชีพมากเป็นพิเศษผลกระทบอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจุดนี้ได้นะครับเรื่องการเงินวันนี้นะครับรับเงินมีโชคลาภนะครับมีเงินเข้ามาตลอดการทำงานจ็อบงานฟรีแลนซ์การค้าขายลงทุนน้อยได้รับผลที่ดีนะครับอันนี้มีดวงทางด้านของการเงินเข้ามาทำให้เงินไม่ขาดนอกเหนือจากรายได้ที่มีประจำอยู่แล้วก็จะมีเสริมเข้ามาจุดนี้เยอะนะครับความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหารอคอยความรักผิดหวังไม่พอใจเกิดความทุกข์ได้นะครับบรรยากาศดีๆยังมีมองข้ามจุดที่ไม่ดีมองหาจุดดีๆแล้วโอกาสก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันจันทร์เส้นทางดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีเรื่องของผลผลบุญผลกุศลผลกรรมเหมือนกับว่าเป็นวันของการตัดสินอะไรบางอย่าง คนที่ทำดี ก็จะได้รับผลดีตอบแทนอย่างมากมายไม่น่าเชื่อนะครับตรงกันข้ามกับคนที่มีอะไรมีปัญหาก็จะเริ่มได้รับผลของปัญหาด้วยนะครับต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ เปลี่ยนตัวเองให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ตัวใบที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดถ้วยนะครับ เจ็ดถ้วยคือความคิดนะครับวันนี้ชาววันจันทร์คิดเยอะมีปัญหาเรื่องของความคิดตกอยู่ในวังวนอะไรบางอย่างที่คิดนานคิดเยอะคิดมากสับสนหาทางออกไม่เจอนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Temperance นะครับแนวทางชีวิตของท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีการคลี่คลายบางปัญหาผ่านพ้นสิ่งร้ายๆก็จะพัดผ่านออกไปและนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับบรรยากาศของการงานก็จะเริ่มดีขึ้นได้งานรอคอยงานก็จะสมหวังมีโอกาสใหม่ๆของการงานการเงินรับทรัพย์นะครับในช่วงเวลาของการที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินด้วยรวมทั้งเรื่องของความรักก็จะมี สิ่งดีๆเข้ามานะครับใครที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น Judgment นะครับเป็นวันพิพากษาของชีวิต สำหรับชาววันจันทร์นะครับคือ คนที่ดีคนที่มีโอกาสดีคือจะได้รับข่าวดีๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวการงานนะครับว่าได้งานทำรองานรองานได้งานมีการทำสัญญามีงานใหม่ๆเข้ามา อันนี้คือจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นงานก็จะมากขึ้นได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา รอการเงินนะครับใครที่รอเงินอยู่ก็มีโอกาสได้รับโชคใหญ่ด้วยนะครับมีเงินเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันกับรอความรักก็จะสมหวังนี่เป็นช่วงเวลาที่จะมีผลจากอานิสงส์ของคุณงามความดีของบุญกุศลส่งมาด้วยนะครับแต่อีกด้านนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าวันพิพากษาวันของกฎแห่งกรรมด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เจอปัญหาที่หนักๆก็หมายความว่าท่านกำลังเจอกฎของกรรมเล่นงานเข้าต้องสร้างบุญสร้างกุศลต้องระมัดระวังเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการกระทบมากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น Tower อันนี้ระวังนะครับระวังการเปลี่ยนแปลง เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ต้องระวังนะครับนี่คือมันมีผลกระทบค่อนข้างจะมากพอสมควรในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆนะครับและใจก็ต้องนิ่ง รับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวัง ในเรื่องของการงานนะครับใครรองานอยู่นะครับในด้านที่ดีท่านจะได้รับงานใหม่มีข่าวดีๆเข้ามาว่ามีงานเข้า รับงานทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะได้รับเงินเยอะด้วยนะครับมีโอกาสได้รับเงินมีโชคลาภด้วยและความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกัน สำหรับรอ ความรักก็จะสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอีกด้านหนึ่งมันมีพลิกนะครับมี Tower เข้ามาเป็นตัวแปรเป็นตัวแทรกก็ต้องระวังไม่ประมาทคือการไม่เจอเหตุการณ์ได้ร้ายนั่นถือว่าเราได้รับโชคใหญ่ในชีวิตไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันอังคารพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับ เดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองสำเร็จสมหวังนะครับและก็มีโอกาสทองด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีปัญหานะครับไม่ใช่ว่าชีวิตจะลื่นไปเลย มีปัญหาต้องระวังด้วยต้องรอบคอบเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World นะครับโอกาสโอกาสของโลกใบใหม่ที่จะสดใสสวยงาม ชาววันอังคารมีโอกาสผ่านมรสุมผ่านวิกฤตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้การงานภาพรวมจะดีขึ้น มีงานใหม่สำหรับคนที่รอคอยงานก็จะได้งานทำก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นทั้งงานประจำหรือว่างานส่วนตัวการค้าขายการเจรจาตกลงธุรกิจต่างๆดีขึ้นและผลลัพธ์ผลประกอบการการเงินกำไรดีรับทรัพย์มีโอกาสมากขึ้นเป็นพิเศษด้วย ชีวิตครอบครัวความรักก็เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเจ็ดดาบนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง เพราะว่ายังมี คนบางคนอาจจะไม่ประสงค์ดีต่อชาว วันอังคารมากเป็นพิเศษนะครับมาในรูปแบบแฝงเร้นมารูปแบบแตกต่างกันไป อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับท่านได้เสียทรัพย์เสียโอกาสผิดพลาดขัดแย้งทะเลาะวิวาทต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยต้องระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของความขัดแย้งด้วยการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับวันนี้ต้องระวังนะครับคือโอกาสเรามีเดินหน้าต่อไปได้แต่ว่าปัญหาตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้น ต้องหนักแน่นใจเย็นๆมีเหตุมีผลระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น Justice นะครับโอกาสดีแก้ไขข้อผิดพลาดได้ดีขึ้นและมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของสัญญาเรื่องข้อตกลงการเจรจาสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แล้วมีโอกาสใหม่ๆสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ต้องระวังคนบางคนและก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งสองจุดหลักๆต้องระวังไว้ก่อนนะครับส่วนโอกาสของท่านคือการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองและก็เริ่มต้นได้ดีทั้งการงานการเงินความรักก้าวสู่ความมั่นคงก้าวสู่ความสำเร็จทรัพย์สินรายได้มากขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและการแก้ไขปัญหาจากอดีตได้เริ่มต้นทำสัญญาเจรจาตกลงการงานการเงินความรักโชคลาภเข้ามานะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับ วันนี้ชาววันพุธจะมีดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและก็โชคลาภนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพุธครับวันนี้ ดวงดีมากเด่นมาก ก้าวสู่ความมั่นคงสำเร็จเป็นดวงของจักรพรรดิ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง มีอะไรบ้างมาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Emperor ดวงจักรพรรดิมาแรงนะครับวันนี้ชาววันพุธนั่นคือการ จะได้รับความสำเร็จการงานดีขึ้น ได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นได้รับผิดชอบได้บริหารงานสำคัญสำคัญหรือว่าคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะได้งานใหญ่นะครับมีงานใหม่ที่ดีขึ้น รุ่งเรืองขึ้นการเงินรับทรัพย์อย่างมีความมั่นคงร่ำรวยและความรักก็จะเริ่มสมหวัง ใครที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาติในช่วงนี้ก็มีโอกาสดีนะครับจะสมหวังนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองระดับ ฝังเพชรได้นะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสามถ้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองความสำเร็จความสมหวัง ในสิ่งที่ได้รับนะครับการงานการเงินความรักลงตัวมีกิจกรรมมีงานเลี้ยง งานที่ดีๆนะครับงานที่เกิดขึ้นมาจัดแล้วมีความสุขนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นหนึ่งเหรียญอ่าการเงินนะครับเปิดเส้นทางให้คล่องได้นะครับมีเงินไหลเข้า สิ่งที่ติดขัดเกี่ยวกับการเงินก็จะได้รับการแก้ไขทีนี้กระเป๋าก็จะเริ่มมีเงินนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นสองดาบนะครับมี เรื่องงานนะครับการงานที่ทำทางด้านออนไลน์ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ดีขึ้นมีการตัดสินใจมีการทำสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆก็เป็นที่มาของโอกาสด้านอื่นๆด้วยนะครับจะทำให้ได้รับความสำเร็จด้วยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งใจเย็นๆระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธวันนี้นะครับมีดวงของจักรพรรดิยิ่งใหญ่สมบูรณ์มีทั้งอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนะครับงานดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ได้รับงานใหญ่ๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยการเงินก็รับทรัพย์มีความร่ำรวยมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ดีความรักสมหวังนะครับคนที่รอคอยคนรักหลายๆคนรอคนรักเป็นชาวต่างชาติก็สมหวังนะครับมีงานเลี้ยง มีกิจกรรมมีความสุขมีความร่าเริงสดใสนะครับวันนี้การติดต่อสื่อสารออนไลน์ก็ดีขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพได้แต่ว่าก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะครับป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ ได้รับ ความสมหวังนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ไม่ดีในอดีตวันนี้ก็กลับมาแก้ไขได้ ได้รับเงินแบบฟลุกๆเงินเยอะนะครับวันนี้รับเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในบรรดาสิ่งที่ดีๆก็ต้องระวังด้วยอาจจะมีปัญหาจุกจิกตรงนั้นตรงนี้ต้องแก้ไขมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาวุ่นวายนะครับต้องระวังด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าดาบนะครับ ปัญหาของห้าดาบคือเรื่องคน ที่จะมาสร้างความวุ่นวายให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับบางทีก็แอบใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียเสียชื่อเสียงด้วยเสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นชนวนของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับก็ฝากเป็นแนวทาง ต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสองเหรียญวันนี้รายจ่ายตรงตรงรายจ่ายนั้นเยอะนะครับ มีเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องควักเงินไม่น้อยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบริหารเงินด้วยความรอบคอบด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นหกถ้วยนะครับนี่คือโอกาสดี ในบรรดาสิ่งที่ไม่ดียังมีโอกาสดีนะครับคือการที่ชาววันพฤหัสบดีจะได้รับโอกาส ในการจัดการปัญหาจากอดีตอะไรที่ค้างค้างอะไรที่ไม่ดีนะครับวันนี้ก็สะสางได้ แก้ไขได้แล้วก็เดินหน้ารุดหน้าสู่ความมั่นคงได้งานเยอะนะครับวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นเป็นพิเศษด้วยงานเข้าแบบรัวๆ และการเงินด้วยนะครับก็จะรับทรัพย์ไม่น้อยนะครับเงินมีมาตลอดไหลมาเทมาจากตรงนั้นตรงนี้เงินไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้ แบบฟุกๆด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีดวงทางด้านของการเงินเด่นมากรับเงินรับของฝากของที่ระลึกของขวัญของกำนันอะไรมากมายนะครับแล้วความรักก็จะกลับคืนมา คนที่ไม่ได้เจอกันก็จะกลับมาได้รับรู้ข่าวสารเรื่องราวดีๆกลับคืนมาในช่วงเวลานี้คือบรรยากาศของความสุขความสมหวังสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็ โชคลาภ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับมีเดวิลมาด้วยนะครับนี่คือทุกขลาภคือจริงๆแล้วรับงานรับเงินเยอะนะครับโชคลาภมีตลอดแต่ว่าตัวแปรตัวแทรกก็วุ่นวายสับสนไม่น้อยนะครับวันนี้ต้องระวังด้วยทุกอย่าง ดีทุกอย่างต้องระวังรับทรัพย์มีปัญหาของการเงินอาจจะมีใครโกงกันง่ายๆหรือว่าอะไรต่างๆที่มันแทรกแซงแบบวุ่นวายเป็นพิเศษนะครับต้องระวังครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนมีทั้งด้านที่ดี ดีมากในด้านของการงานแก้ไขการงานจากอดีตมีงานเข้ารับงานเยอะงานจ็อบงานฟรีแลนซ์มาตลอดและเงินรับเงินมากๆด้วยเงินไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ แบบรับเยอะนะครับอันนี้บัดนี้ไม่มีโอกาสดีความรักก็กลับคืนมามีของฝากมีของที่ระลึกคือจุดเด่นตรงนี้ดีมากแต่ว่าปัญหาเยอะแยะเหมือนกันนะครับคนบางคนมาสร้างปัญหามาสร้างความวุ่นวายมาเกิดความขัดแย้งทำให้เสียทรัพย์เสียโอกาสต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งปัญหาอื่นอีกมากมายต้องรอบคอบใจเย็นๆไม่ประมาทมีโชคลาภต้องบริหารโชคลาภด้วยความระมัดระวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้ต้องเข้มแข็งนะครับเพราะว่างานก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างจะมาก ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่มีก็จะเป็นกุญแจสำคัญอาจจะมีเหตุการณ์พลิกชีวิตได้ ต้องรอบคอบต้องหนักแน่นต้องใจเย็นๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดไม้เท้า งานเข้มแข็งเข้มข้น แต่ว่าท่านจะได้รับผลที่ดีนะครับการแข่งขันการงานการเสนองานการประมูลงานการทดสอบการคัดเลือกต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับการงานท่านจะได้รับผล ดีนะครับวันนี้ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสตริงนะครับนี่ก็บทบาทของคนต้องอาศัยความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะจัดการปัญหาเพื่อที่จะสร้างงานเพื่อที่จะคิด create งานใหม่ๆได้ สุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้ก็ต้องรับบทบาทคนที่เป็นผู้นำมากเป็นพิเศษนะครับสร้างงานได้แก้ไขปัญหาได้แล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นแฮงแมนนะครับนี่คืออะไรบางอย่าง มันเกิดขึ้นมาแล้วก็พลิกชีวิตได้นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานหรือไม่ก็ย้ายที่อยู่เดินทางแบบรวดเร็วพลิกชีวิตได้แบบรวดเร็วมีเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องรอบคอบหนักแน่นไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นสตาร์โอกาสดีนะครับในการที่จะได้รับโชคลาภสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินความรักบรรยากาศชีวิตแล้วก็สิ่งดีๆนะครับยังมีครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้คนของคนต้องเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งเพราะว่าจะมีทั้งจุด จุดแข่งขันจุดของการคัดเลือกกฎเกณฑ์ทดสอบนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายเป็นพิเศษนะครับต้องประสบการณ์ ยอดนะครับวันนี้ต้องหนักแน่นเดินหน้าต่อไปได้สุภาพสตรีวันนี้ก็หนักแน่นเช่นเดียวกันนะครับแก้ไขปัญหาสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็รับบทบาทคนที่เป็นผู้นำด้วยนะครับก็ทำได้ดี รวมทั้งเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่ามีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อที่จะพลิกชีวิตของท่านต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนโอกาสดี มีงานมีเงินมีความรักมีโชคลาภมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับขอให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับใจเย็นๆนะครับอารมณ์สำคัญมีปัญหาต้องสะสางสติมาปัญญาก็มีต้องแก้ไขได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์มีอย่างไรบ้างมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีดาบนะครับราชินีดาบคือปัญหาต้องสะสางนะครับมีเรื่องวุ่นๆมีเรื่องต้องคิดต้องขบ ขบให้แตกขบให้ละเอียดขบให้เข้าใจตัดสินใจอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบนะครับโดยเฉพาะแบบแผนชีวิตการเลือกอะไรบางอย่างสำคัญนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นห้าเหรียญวันนี้มีรายจ่ายเยอะนะครับการเงินก็ต้องระวังเพราะว่าอาจจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบจำนวนมากๆด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับเป็นเรื่องของสภาพอารมณ์จิตใจนะครับวันนี้ก็ต้องรักษาอารมณ์นะครับจิตใจสำคัญวันนี้จะทำอะไรจะติดต่อจะสร้างงานหรือว่า พบปะพูดคุยกับใครก็ตามนะครับวันนี้ก็ต้องรักษาระดับอารมณ์ให้มีมีความสมบูรณ์มีความเข้มแข็งหรือว่า ก็ยอมรับนะครับบรรยากาศดีจิตใจดีก็จะทำให้เกิดสิ่งดีๆได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันวันเสาร์นะครับเป็นหกดาบนะครับวันนี้โอกาสยังดีนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้ามีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักโชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนยังต้องมีปัญหาต้องสะสางต้องแก้ไขใจเย็นๆใจหนักแน่นมั่นคงนะครับมีเรื่องรายจ่ายมากเป็นพิเศษด้วยความรักค่อยเป็นค่อยไปนะครับโอกาสยังมีบรรยากาศต่างๆรออยู่ข้างหน้านะครับวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดแต่ว่าเป็นวันของการเริ่มต้นที่จะได้รับสิ่งดีๆนะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับก็อาจจะไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องไม่ลงตัวสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับปัญหาของสุขภาพยังไม่เต็มร้อยนะครับขออภัยด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ